น้อยค่ะ ติดหลาน เลิกโรงเรียนมานี่ถ้าบ่ได้กอดบ่ได้จับนี่เป็นอันบ่อยู่เลยค่ะ หนาวบ่อีหล่า โอ้ ร้อนคืออิหยังนี่เด้อค่ะ หนูอยู่ข้างนอก นอกเรือนค่ะ นอกเรือน เป็นหยังน้อน้องอ้ายเขต อ่า เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ บางเขนค่ะ แถวแถวหลักสี่เลยค่ะ วงเวียนเลยค่ะ อำเภอใดคะ อำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ ขออภัยเนาะค่ะ อยากร้องเพลงให้ฟังอยู่ แต่ว่าข้างบ้านเพิ่นสิรำคาญเอาเนาะค่ะ ต้องขออภัย เพราะว่าบ้านติดกันน่ะค่ะ สวัสดีปิยฉัตร สวัสดีค่ะ ไผอยากเข้ามาร่วมก็เข้ามาร่วมเลยค่ะ ตอนนี้ให้เข้ามาเลยค่ะ เบิ่งไปก่อนก็ได้เอื้อย แต่ขออย่าให้ทิ้งอ้ายไปไหน อนาคตบ่แน่บ่นอนค่ะ สำหรับแบบว่า สำหรับผู้ใดที่แบบว่าอยากให้คบกันเนาะค่ะ ก็ตอนนี้ก็เบิ่งเบิ่งกันไปเนาะค่ะ อนาคตบ่แน่บ่นอน เบิ่งเบิ่งกันไปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่า บ่รู้ค่ะ แต่ว่าหนูก็คุยกับอ้ายผู้เดียว สวัสดีค่ะปิยฉัตร หนูติดตามมาตลอดเลย ขอบคุณค่ะ แม่กลับอุบลแล้วบ่อีหล่า แม่นค่ะ เพิ่นกลับเมือตั้งแต่โควิดสิมาพู้นเดะค่ะ กลับเมือแต่โดนพู้นค่ะ หนูก็เลี้ยงหลานช่วยเอื้อยเนาะค่ะ มื้อนี้อีหล่า อีหล่า อีหล่าเว้ามื้อนี้คือคนละคนกับ กับแต่ก่อนเลย เว้าจั่งใดคะ น้องฉัตรจะรักเลยเป็นคนชัดเจนดีครับ ขอบคุณค่ะ อยากร้องเพลงให้ฟังอยู่เดะค่ะ แต่ว่าข้างบ้านเพิ่นสิรำคาญเอาเนาะค่ะ เฮ็ดหยังกินน้อ สิเที่ยงแล้ว ได้หมกหน่อไม้หั้นแหล้วค่ะ พี่หนึ่งทำเพลงให้หรือยังคะ เพิ่นเฮ็ดให้แล้วเดะค่ะ เพลงบ่อยากคิดฮอดเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันไปเบิ่งเนาะค่ะ หรือว่ายังบ่ได้ไปฟังเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยค่ะ แต่งเรียบร้อยแล้ว แม่นค่ะ อีหล่าบ่ได้กลับอุบลบ่จ๊ะ แม่นแม่นค่ะ บ่ได้กลับอุบล เป็นแม่บ้านอยู่มหาลัยพระนครเด้อจ้า เฮ้ย แม่นบ่คะ อยู่ตึกใดน้อค่ะ อยู่ตึกใด หนูมักไปเล่นตึกหนึ่งค่ะ เพราะว่าอาคารตึกหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเป็นห้องสาขาอยู่แถวนั้นเนาะค่ะ แล้วก็หนูก็มักไปนั่งเล่นแถวนั้นค่ะ อากาศดีค่ะ ติดตามตั้งแต่อีหล่าใส่เสื้อแม่อาภาพรในรายการ ขอบคุณค่ะ เขาได้ก็ เคานต์ดาวน์กับใครน้อปีใหม่นี้ ต้องท่าเบิ่งค่ะ ดีแล้วเบิ่งเบิ่งกันไป เรียนหนังสือก่อนเนาะอีหล่า แต่ให้เว้ากับอ้ายเด้อต้นอ้าย อีหล่าไปเที่ยววารินแหน่บ่ อ่า ทันได้เมือบ้านเลยค่ะ อีหลีนี่ค่ะ ตึกสอง ตึกสอง อีหล่าตาซังคัก <laughs> ตึกสอง อ๋อ ตึกสองบ่คะ หนูอยู่แถวตึกหนึ่งค่ะ บ่เคยไปเรียนตึกสองจักเทื่อค่ะ เว้าอีหลีนี่ล่ะค่ะ ส่วนมากเรียนตึกยี่สิบ ตึกพละ แบบนี้น่ะค่ะ วิไล วิไลครู ตึกครูเสร็จแล้วเดะค่ะ ตึกครูอยู่ใต้ อ่า โรงร้อนเนาะค่ะ โรงอาหารร้อน อยากกินแกงหน่อไม้ครับ <laughs> แวะมาทักทายอีหล่าจ้า ขอบคุณค่ะ เอื้อยอยู่ไสเดี๋ยวนี้ อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพ สำหรับผู้ใดสิเข้ากล้องเด้อ เข้า เข้ามาคุยกับหนูแหน่ เนี่ยมันมีหม้องกลมกลมนี่บ่จักนี่หนูก็ว่า หนูว่าเดะซะหนูว่าเดะ หนูก็บ่รู้ <laughs> เอ่อ สำหรับผู้ใด เคานต์ดาวน์กับอ้ายเขตบ่น้อ ต้องท่าเบิ่งเอาค่ะ ท่าเบิ่งเอา เป็นคนอุบล อำเภอใดน้อ อำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ เหงาเลย อิหยังน้อนี่ เหงาเลยอยู่แต่ในบ้าน แม่นค่ะ คือกันหนูก็เหงาคือกัน ขอบคุณพี่แบงค์เบสแม่นบ่คะ ส่งกุหลาบมาให้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้ายเขต อ้ายเขตกลับอุดรธานีเนาะค่ะ อุดรราชธานีกำลังสิว่า พูดให้ลุ้นลุ้นอีกแล้ว เอ้อ ก็ลุ้นกันไป คบกับพี่อ้ายยังคะ บ่ได้คบกันค่ะ บ่ได้คบกัน กับน้องไอซ์บ่ได้คบกัน <laughs> ก็ชี้แจงไปแล้วเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับหนูก็คุยกับอ้ายผู้เดียว ทันมีไผเลยค่ะ คนในไลฟ์ คนในไลฟ์สดต้องมีคนติดตามไหมจ้า จั่งไลฟ์ อิหยังน้อ <laughs> เรียนคณะหยัง คณะวิทยาลัยการฝึกหัดครูค่ะ อิหยังนี่ อิหยัง จะ จะพิมพ์คำว่าอิหยังนี่ อิหยัง หนูก็บ่รู้ว่าอิหยัง เจ้าถามอิหยัง เจ้าสิถามอิหยัง อ่า สำหรับพี่จอนนี่เนาะค่ะ ถามว่าอิหยังนี่ หนูก็บ่รู้ค่ะ พี่ถามอิหยัง ไผหล่อหล่อ <laughs> เข้ามาเว้านำอีหล่าแหน่ พอให้อ้ายเขตงอนให้น้อง เอ้า คือว่าจั่งซั้นล่ะบาดนั้น ย้านเด้อค่ะผู้นี้งอน ง้อยากเด้อ อยู่อำเภอใดของกาฬสินธุ์จ๊ะ อ้ายเขตอยู่อำเภอ อ้ายเขตอยู่อุดรธานีค่ะ บ่ได้อยู่กาฬสินธุ์ ผมพึ่งเห็นรูปของพี่ที่แท้ เอิ้นชื่อผมแหน่ปิยฉัตร เอิ้นจั่งใดน้อบาดนี้ พี่จอนนี่แม่นบ่คะ <laughs> อ้ายเขตอยู่อำเภอใด พอดีอุท อุดรธานีเหมือนกัน อ้ายเขตอยู่อำเภอน้ำโสมค่ะ อ้ายเขตกลับอุดรเด้อค่ะ เอื้อยอยู่อำเภอเดชอุดม อีหล่าอยู่อำเภอใดน้อ อำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยค่ะ เอฟ ซี นครพนมขอบคุณค่ะ มื้อเคานต์ดาวน์อยากเห็นอีหล่าไลฟ์สดกับอ้ายเขตเนาะ อ้ายเขตเพิ่นกลับบ้านเดะค่ะ เพิ่นก็ต้องอยู่กับครอบครัวค่ะ เอื้อยกลับมา อ้ายกลับมาวันไหนคะ บ่รู้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นกลับไปบ้านเนาะค่ะ โดนโดนกลับไปบ้านเทื่อเนาะค่ะ แล้วก็อยากให้เพิ่นอยู่กับครอบครัวเนาะค่ะ อีกอย่างอยู่ อยู่หม้องใดก็บ่คืออยู่กับครอบครัวเนาะค่ะ อยู่กับแฟนก็บ่คืออยู่กับครอบครัว อยู่กับ อ่า เพื่อนก็บ่คืออยู่กับครอบครัว หรือว่าจั่งใดคะ หนูก็บ่รู้ หรืออยู่กับเอื้อยก็บ่คืออยู่กับพ่อกับแม่เดะค่ะ สำหรับหนู อ้ายงอนแล้ว ง้อ อ้ายงอนแล้วง้อยากอยู่บ่อีหล่า <laughs> อ้ายบ่ง้อยากค่ะ อ้ายหายไว งอนเองหายเองค่ะ <laughs> หลงอีหล่าตั้งแต่ประกวดลูกทุ่งไอดอลแล้ว ขอบคุณค่ะ อยู่กับอีหล่าก็อบอุ่นเหมือนอยู่กับครอบครัวแม่นบ่คะ คิดฮอดทุกทุกคนเลยค่ะ เสียงไก่ขัน แม่นค่ะ เสียงไก่ขันของบ้านตำรวจเนาะค่ะ ของบ้านตำรวจ เพิ่นก็เลยแบบว่าเลี้ยงไก่นะ บ้านตำรวจ เอ้อ บ้านทหาร บ้านทหาร ของบ้านทหาร บ้านตำรวจก็อยู่ฝั่ง ฝั่งซ้าย บ้านทหารอยู่ฝั่งขวาเนาะค่ะ หวัดดีปิยฉัตร หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ ร้องเพลงให้ฟังแหน่ โอ๊ย ต้องขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อค่ะ อยากร้องอยู่ แต่ว่าบ้านข้างข้างเพิ่นรำคาญเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ร้องเนาะค่ะ ปิยฉัตรจ๋า วันนี้เลี้ยงหลานบ่จ๊ะ อ่า เลี้ยงค่ะ เอาน้อง เอาน้องนอนแล้วก็ไปอาบน้ำเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะค่ะที่เข้ามาเบิ่ง น่ารักจัง พูดเก่งขึ้นแม่นบ่คะ